สวัสดีครับผม Dslrshop นะครับวันนี้ผมมารีวิวไฟ LR24 นะครับตัวนี้เป็นไฟ LED อเนกประสงค์นะครับจะใช้ในการไลฟ์สดก็ได้ถ่ายสินค้าก็ได้ถ่ายอาหารก็ได้นะครับในการถ่ายอาหารเราอาจจะเอาใส่แขนบูมครับแล้วก็ถ่ายมุมเป็นไฟแบบ Bird Eye View ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับขนาดกระทัดรัดนะครับผมแล้วก็บางน้ำหนักเบาพกพาไปไหนได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมจุดเด่นก็คือราคาไม่แพงแล้วก็ตัวเขาจะมีตัว soft สีขาวเนี่ยมาให้เพราะฉะนั้นตัว soft สีขาวตัวนี้จะไม่กินที่แล้วก็ไม่กินแสงไม่เหมือนกับ softbox รุ่นใหญ่ๆซึ่งอาจจะให้แสงได้นุ่มกว่าแต่ว่าจะกินแสงเยอะเพราะว่าไฟอย่าง300 วัตต์ถ้าเจอ softbox ตัวใหญ่ๆเนี่ยไฟจะ drop ลงค่อนข้างเยอะส่วนตัวนี้ไฟวัตต์ไม่สูงแต่เป็นแผ่น soft แบบค่อนข้างบางเนี่ยเพราะฉะนั้นจะให้แสงได้สว่างมากๆเลยนะครับผมถ้าเทียบกับไฟ 150 วัตต์หรือ 300 วัตต์บางตัวเนี่ยให้แสงได้พอๆกับตัวนั้นเลยในราคาที่ต่ำกว่าค่อนข้างเยอะนะครับด้านหลังนะครับผมจะมีระบายความร้อนแล้วก็มีตัวสวิตช์เปิดปิดแล้วก็มีช่องเสียบไฟแล้วเขามีรีโมทมาให้เขาปรับตัวนี้ปรับสีได้ 3,200 ถึง 5,600 เคลวินนะครับและที่สำคัญมีค่าความผิดเพี้ยนของสีอยู่ที่ 96 บวกนะครับก็คือค่อนข้างจะเที่ยงตรงมากๆเลยเดี๋ยวสักครู่ผมจะเปิดไฟแล้วก็ test รีโมทให้ดูนะครับ สำหรับรีโมทนะครับผมใช้งานไม่ยากนะครับผมปุ่มบนเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดนะครับผมปุ่มเปิดปิดนะครับผมส่วนตัวนี้ก็คือปรับลดกำลังไฟนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างหรือขวาหรือซ้ายก็คือปรับลดกำลังไฟส่วนด้านนี้ก็คือปรับ อุณหภูมิสีนะครับก็คือบวกลบก็คือระหว่างสีส้มจนถึงสีขาวส่วนปุ่มล่างเนี่ยก็คือจะปรับเป็นระดับขาว ส้มแล้วก็วอร์มนะครับผมสามารถปรับได้จากตัวปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ปรับค่อนข้างเร็วนะครับโดยที่เราไม่ต้องเลือกตัวนี้นะฮะรีโมทใช้งานง่ายนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักแชทได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ